แล้วเขาเป็นบริษัทเป็นโรงงานใช่ไหม
วันที่ 25 พฤษภาคม 66 นะครับ 9:30 นะครับ
ของพี่ตัวสแกนที่
รีวิว เครื่องวัดลมนะฮะ
เข้าไม่ได้
วัดแรงดันลมยางนะฮะ
พี่จะดาวน์โหลดวิดีโอ
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรกันแน่
ถ้าเปิด
Vigil Michelin เป็นกล่องเนาะนี้เห็นมาประมาณ 30 ปีแล้ว
พี่จะดาวน์โหลด
ก็เลยไปรื้อเจอในบ้าน
โอ้ ใช่
แกะกล่องนะครับ
เออ เจอแบบเราพูด
เดี๋ยวดูกล่องก่อนข้างในก่อนเนาะ
เรา ที่ เว็บใช่ไหมเพราะเว็บเรามีไวรัส การพูดแบบนี้ ใครพูด ศูนย์ที่ศูนย์สวสให้เต้โทรไปบอกอะไรไงว่าเนี่ยเว็บเรามีไวรัส
ผมทันเห็นตอนซื้อใหม่ๆที่มีคู่มือพับอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
เพราะว่าสหกรณ์เขาสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มวิดีโอผู้สอน SMS น่ะเขาก็เข้าไปดาวน์โหลดไม่ได้
ตรงปลายนิ้วชี้เนี่ย
แล้วเขาบอกให้สหกรณ์ไปทำเอง
เพราะว่า
ผมเคยเห็นมาหลายสีนะ
เขาบอกว่าสหกรณ์ก็ให้เขาติดตัวสแกนไวรัสแล้วก็ดาวน์โหลด
กล่องที่เป็นสีฟ้าก็มี ไม่รู้ต่างกันยังไง กล่องสีดำ
เดี๋ยวเขาไปเกิด
ส่วนเครื่องเนี่ยผมเคยเห็นสีแดงด้วยเนี่ยกับสีดำสอง
มันเป็นระบบบริษัทและโรงงานเขานะ
เสียหายกับเขาเออตลกเนาะ
สี
ก็เลยไปไม่เป็นเลยตอนนี้
เขาคิดว่าเป็นบริษัทเขาคิดว่าเป็นสหกรณ์ที่แบบอิสระแยกตัวต่างหากแล้ว
เขียนว่า Vigil Wonder Italy นะ
เออ
ลายเส้นมิชลิน
โทรบอกเดี๋ยวโทรบอกนายกดีกว่า
ลองวัดแล้วก็เที่ยงตรงดีนะครับ เหมือนของที่ปั๊มเลย
แล้วใครอยากบริจาคสิ่งของอะไรไหม
อันนี้เวลาเรา เอาด้านเนี้ย
หมู่บ้านเราจะมี
จึ๊กเข้าไปมันก็จะขึ้นว่าค่าลมเท่าไหร่
มูลนิธิเข้ามาแล้วนะปีนี้พยายามปีละครั้ง
แล้วเราก็เวลาดูเสร็จเราก็กดรีเซ็ตตรงนี้นะฮะตรงจุด
รอบนี้มาเลย
อ๋อหมู่บ้านเราเขาเพิ่งเอาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
มา มีแค่นี้ไม่ใช่
ปุ๊บ แล้วก็เอาไปวัดอันต่อไปได้เลย
ใช่ แล้วก็
รูปทรงก็ตลกตลกนี้เนี่ย
วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีเขตนะเขามาเก็บขยะชิ้นใหญ่ให้
แต่คลาสสิกนะครับ
เออมันต้องแจ้งใช่ไหม
ใช่นิติอยู่ของนิติของหมู่บ้านเขาทำแจ้งที่เขตแล้วปีนึงเขาจะมาเก็บชิ้นใหญ่ให้เราครั้งหนึ่งแต่มูลนิธิมาเก็บทุกปีทุก2-3
เออแต่หมู่บ้านเราไม่เคยแจ้งเลย
เดือนก็มาเก็บแล้วหมู่บ้านเรา
โอ้ดีว่ะใช้ปีละครั้งหมู่บ้านฉันอะ
แล้วก็ดู
อะไร
ด้านหลังมีตามิชลินครับ
ไม่ใช่มารับบริจาคสิ่งของปีละครั้งมูลนิธิไม่ใช่เก็บขยะ
เที่ยงตรงดีครับ อันนี้เดี๋ยวต้องส่งคืนพ่อแล้ว
ลูกเดียวอีกนะที่มาเอาของหมู่บ้านเรามาที่หลอด
อืม
ของวัดอะไรก็มาเอา
<laughs>
ของฉันอะไรวะมูลนิธิหลวงตาน้อยอะไรอยู่แหละ
อืม
อันเดียวกันปะวะรวมกัน